คือจริงๆแล้วก็ต้องมีการไปฝึก ทำความเข้าใจแบบทหารกฎระเบียบ การใช้ชีวิตต่างๆ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีการไปฝึกการใช้อาวุธปืนใช่ไหมครับ แล้วก็ไปฝึกกับทางจริง ๆ ไม่ได้เรียกว่าฝึกกับทางหน่วยซีลหรอก ไปลองใช้ชีวิตไปลองทำความคุ้นเคยในวัฒนธรรมของทหารที่เป็นหน่วยซีลครับ ก็ได้มีการคุยแล้วก็วางแผนกันไว้แล้ว แต่ในส่วนเรื่องของการเตรียมตัวเนี่ยจริง ๆ ด้วยความที่เป็นคนเต้นกีฬาอยู่แล้ว เราก็คิดว่า เราจะไม่ต้องเตรียมตัวในเรื่องของร่างกายมากนักเท่าไหร่ครับ
เห็นว่าเข้าฉากกับนุ่นแล้วเป็นยังไงบ้างครับเล่าบรรยากาศให้ฟังนิดนึง
ใช่ครับ เป็นฉากนอนยาวครับ เพราะจริงๆในเรื่องอะเหมือนกับโดนระเบิดมาอย่างเงี้ยแล้วก็เข้าโรงพยาบาล มีคุณนุ่นเนี่ยเป็นแพทย์ที่ให้การดูแลรักษา ก็สนุกดีครับ แล้วก็ตื่นเต้นเพราะจริง ๆ เราไม่เคยเจอกันมาก่อนไงเราเคยเห็นเขาจากอีกที่หนึ่งใช่ไหมครับ เราก็ติดตามผลงานของเขาอยู่ เราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าวันหนึ่งเราจะได้มีโอกาสมาทำงานละครด้วยกันครับ ใช่ครับก็เวลาส่วนใหญ่หลัก ๆ ก็คืออย่างนี้ครับ เตรียมความพร้อมแล้วก็ถ่ายละครแล้วก็ทำเรื่องอื่นๆครับ ก็อยากฝากละครซีรีส์ชุดเจ้าเวหาตอนฝั่งน้ำจรดฝั่งฟ้าด้วยนะครับ ก็ในฐานะนักแสดงแล้วก็เราได้คลุกคลีกับทางทีมงานเนี่ยอยากจะบอกว่าเป็นละครที่ตั้งใจทำกันอย่างมาก ในเรื่องของ production ในเรื่องของเรื่องราวความสนุก และที่สำคัญก็คือในเรื่องของนักแสดง ซึ่งนักแสดงเองเราก็ตื่นเต้นที่ได้มีโอกาสทำงานร่วมกับนักแสดงที่เราไม่เคยเจอกันมาก่อน เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากละครซีรีส์ชุดเจ้าเวหากับทางแฟนๆรายการ และก็แฟนๆช่อง true4u ด้วยครับอ่านบทละคร ซีรีส์ชุดเจ้าเวหาตอนฝั่งน้ำจรดฝั่งฟ้าได้ที่ truelife.com ที่เดียวนะครับ